เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตึง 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 โอ้ย สวยงาม We are the champion แล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมขันขันเงินแสนนะครับผม เอาวันนี้ผมก็มากับทุน ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาเล่นค่าย pragmaticplay นะครับผม อ่า มาเล่นกับค่าย pragmaticplay นะ อ่า วันนี้ผมก็มากับเกม Dragon Jewels of Fortune นะครับผม Drago Jewels of Fortune นะครับผม ไม่แน่ใจว่าสะกดถูกไหมนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะ มารีวิวหรือว่ามาสอนวิธีเล่นเล็กๆน้อยๆนั่นแหละครับ ตามที่ผมเข้าใจนะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ผมก็จะปรับเป็น bet สิบก่อนเลยนะครับ bet สิบนะ อ่ะ แล้วก็ spin กันเลย โอเค spin แรกก็ว้าวไปแล้วครับผม <laughs> นี่นะครับ มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ทั้งสี่มุมนะ กรอบสี่เหลี่ยมทั้งสี่มุมนะครับผม ถ้าหากเป็นมังกรตัวเดียวกันเข้านะครับ มังกรแต่ละตัวก็ราคาไม่เท่ากันนะ อ่ะ ถ้ามันเข้านะครับ ก็ถือว่าเป็นโบนัสเป็น big win อะไรอย่างนี้เข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่จำนวนมังกรนะครับ อันนี้คือที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็การเรียงของตัวอักษรไม่ว่าจะเป็น สิบ เค เจ เอ อ่ะ ถ้าหากมันเรียงกัน สาม ตัวอย่างนี้ อ่ะ ก็เข้าไปนะครับผม อืม อันนี้ถ้าเผื่อผมบอกผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะ อ่ะ สปินกันไปยาวๆก่อนนะครับ กับ bet ยี่สิบแล้วนะครับ ตอนนี้ bet ยี่สิบนะ อ่ะ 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 <laughs> กดหยุดรัวๆนะครับ เมื่อกี้ ไม่ work นะ ไม่ work อย่าหาทำนะครับ <laughs> นี่โห เห็นไหม ถ้า Q มาอยู่ตรงกรอบสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เนี่ย ก็เข้านะครับ อ่ะ อันนี้กรณีที่ สิบ เรียงนะครับ สิบ เรียงนะ ของทุกช่องนะ ก็จัดว่าไม่น้อย ไม่มากนะครับผม ไม่น้อยแล้วก็ไม่มากนะ อ่ะ ก็มารีวิวเกมนะครับ มารีวิวเกม Dragon Jewels of Fortune นะครับผม นี่ ถ้ามันเรียงอย่างนี้ อืม เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่ะ อันนี้มันบวกกับตัว สิบ ด้วยนะครับ บวก สิบ ด้วย บวกมังกรด้วย แต่ก็ยังน้อยอยู่นะสำหรับผม นี่ ยังน้อยอยู่ เฮ้ <laughs> อ่ะ ก็สปินกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ กับ bet สิบ นะครับ ตอนนี้ สปินกันไปยาวๆนะครับผม อ่ะ มังกรไหม โอ้โห ได้ A แทนนะครับ A สามช่องนะ อ่ะ สิบ สวย ได้น้อยนะครับ ตอนนี้ยังถือว่าได้น้อยอยู่นะ เราต้องลุ้นมังกรนะครับ ตามล่ามังกรนะ แล้วเพื่อนๆในกลุ่ม เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะครับ ก็ได้แนะนำมานะครับ ให้ตามหาโบนัสนะ ตามหาโบนัส ก็คือมันจะเป็นคิตตัน คิตตันมังกรที่เขียนว่าโบนัสนะครับ คิตตันโบนัสนะ เพื่อนๆเขาบอกว่าเล่น bet ไหนก็ถือว่าแตกเยอะ อ่ะ อะไรมันขึ้นมา อ๋อ กด spacebar ค้างนะครับผมจะเป็นการควบคุม อ๋อ อ่า อ่า ไหล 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย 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 เงินไหลมาแล้ว อ่ะ เมื่อกี้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ คิตตัน คิตตันโบนัสนะครับ เมื่อกี้ อ่า ตามหาไอ้ตัวนั้นกันนั่นแหละครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ลอง spin อ่า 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 ผมว่าคุมมือดีกว่านะ ผมว่า เนาะ เนาะ อ่ะ บอกเนาะ เนาะ แต่ตัวเองก็ยังไหลอยู่ แฮ่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมคิดว่าอีกสักพักน่าจะต้องปรับ bet แล้วนะ ปรับ bet แล้วนะครับ เพราะว่า เพราะว่าทุนผมนี่ อ่ะ bet ห้าดีกว่า bet ห้านะ ทุนผม ห้าร้อยห้าสิบ นะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะครับผม จัดว่าตกลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ตามหาคิตตันนะ ตามหาคิตตันก่อน จะออกไหม จะออกไหม โอ้โห อีกแค่ตัวเดียว ยังไม่ออก เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ นึกว่าจะมานะครับ เห็นนิ่งๆแบบเมื่อกี้นะ ไม่มาซะงั้น เอาใหม่ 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 ตามหาไปเรื่อยๆ ยังไม่ออกเลยนะ สปินกันไปยาวๆก่อนนะ อ่า เค เคเรียงห้าเลยนะ อ่า สิบ โห บาทเดียว บาทเดียวก็เอานะครับ จังหวะนี้นะ แต่ว่าทุน ห้าร้อยห้าสิบ นะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ตึง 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 โอ้ย สวยงาม We are the champion แล้วนะครับ อ่ะ มาเลย อันนี้ก็เห็นว่าจะเป็นสปินหา free spin แล้วก็ Y แล้วก็ตัวคูณนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ปริศนานะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ free spin สองแล้วนะครับ Y สองแล้ว อ่ะ free spin เข้าอีกสามเป็นห้า โอเค อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ ขออีกหน่อย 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 มา อย่านิ่ง อย่านิ่ง อ่ะ ฟรีส เอาหูย สัญลักษณ์ปริศนา สามสิบ นะครับเพื่อนๆ สัญลักษณ์ปริศนา สามสิบ เห็นเพื่อนๆในกลุ่มเขาบอกว่ามันจะเป็นไข่มังกรนะครับ ที่มีตัวพวกตัวอักษรตัวหมายเลขสิบ อ่ะ คูณสองครับผม สวยงาม ขอคูณอีกหน่อยได้ไหม ขอคูณอีกหน่อยได้ไหม ขอเป็น อ่า เหมือน เหมือนจับวางครับผม แม่นเหมือนจับวางนะ คูณสาม ฟรีสปินเจ็ด สวยงาม อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อซิ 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 อ่ะ สงสัยจะได้แค่นี้นะครับผม รอดูนะ กับ free spin เจ็ดนะครับ นี่นี่โบ๊ะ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 เข้าไป สามสิบ นะครับ อ่ะ วาย วายสวยนะครับ วางตรงกลาง นี่ไง เนี่ยนะครับ ไข่มังกรที่เพื่อนๆเขาบอกนะ อ่า big win แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เท่าไหร่บาทเอ่ย ร้อยเท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบป่ะ ร้อยเก้าสิบป่ะ สวยงาม ร้อยเก้าสิบแปด บาทครับผม อ่ะ ตามไปเรื่อยๆครับ ขึ้นอีก ขึ้นอีก ขอเรียงสวยๆ ขอเรียงสวยๆนะ มังกรสวยๆ ขอหน่อย อ่ะ free spin เหลือสามแล้วนะครับผม โอ้ ขอเรียงแบบสวยๆดิ ขอแบบงามๆอ่ะ งามๆอ่ะ ขอแบบงามๆดิ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนๆ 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 Dragon Win ว่ะ Dragon Win ว่ะ เอาไหล ไหลขึ้น ไหลขึ้น อ่ะ ขึ้นมา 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 ขึ้นมาอีก สวย พัน พันเท่าไหร่ พันเท่าไหร่ พัน โอ้โห สวยงามครับ พันสิบห้าบาทกับเดิมพันห้านะ เป็นทั้งหมด พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม จัดว่าแจ่มเลยนะ รออะไรล่ะครับเพื่อนๆ รออะไรอะ รออะไรอะครับ ไปถอนสิครับผม ถอนนะ อ่า อ่า refresh ก่อน โอเค ถอนเลย เดี๋ยวผมว่าผมจะเก็บเครดิตไว้สักพัน ไม่สิ สักห้าร้อยนะ ผมจะถอนพันหนึ่งอะ ผมจะถอนพันหนึ่งแล้วกัน โอเค ดำเนินการ โอเค เรียบร้อย ยังไงผมก็ฝากเว็บที่ผมเล่นด้วยนะครับ กับเว็บ หนึ่งสองสาม โอ เอ็น เอ็กซ์ นะ เขาก็มีกิจกรรมดีๆให้ติดตามนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Messing with my head again. You had your heart set on me. But these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you.